เช้าวันเสาร์ที่ 19 กันยายน ตอนนี้เป็นเวลาตี 5:45 นาที ถนนในกรุงเทพที่เคยเต็มไปด้วยรถรา ก็เงียบลงกว่าปกติ ถือว่าเป็นเช้าที่สดชื่น แล้วก็เงียบสงบดีค่ะ ปกติขิมเป็นคนไม่ค่อยชอบตื่นเช้า เพราะนอกจากจะตื่นมาเรียน ก็ไม่รู้ว่าจะตื่นมาทำอะไรดี หรือจริงๆแล้วเราจะชินกับความวุ่นวายกันแน่ พักหลังๆมานี้ขิมรู้สึกว่าเสียงรอบๆตัวมันดังไปหมดเลยค่ะ คงจะดีถ้าเราได้ให้เวลากับตัวเองบ้าง พอคิดได้แบบนั้นขิมก็เปิด Google เลยค่ะ เสิร์ชหาจังหวัดน่าเที่ยวใกล้ๆกรุงเทพ จนเป็นที่มาของการไปเที่ยวกาญจนบุรีตัวคนเดียว ด้วยรถไฟในครั้งนี้ค่ะค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปสถานีรถไฟกันนะคะ ขิมเนี่ยกะว่าจะไปขึ้นหัวลำโพงนะคะ เพราะว่าทุกๆวันหยุดแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์เนี่ย หัวลำโพงจะมีรถไฟสายหัวลำโพงกาญจนบุรีนะคะ แต่ว่าพอไปถึงแล้วเนี่ยปรากฏว่าตั๋วหมดค่ะทุกคน คนเยอะมาก ขิมก็เลยต้องเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนแผนค่ะ ไปขึ้นที่สถานีรถไฟธนบุรีแทนนะคะ โดยการเดินทางเนี่ยขิมก็จะนั่ง MRT หัวลำโพงนะคะ ไปลง MRT สีลมค่ะแล้วก็ต่อ BTS ศาลาแดงนะคะ ไปลงที่ BTS กรุงธนบุรีค่ะทุกคน แล้วระหว่างทางเนี่ยเราก็จะเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้ด้วยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ค่ะ พอเรามาถึงแล้วนะคะ เราก็นั่งแท็กซี่ต่อไปอีกไม่กี่บาทนะคะ ประมาณ 80 บาทเนี่ยแหละ เราก็จะถึงสถานีรถไฟธนบุรีแล้วนะคะ เรียกได้ว่าค่าเสียหายเนี่ยไม่กี่บาทนะคะทุกคน เพราะว่าตั๋วรถไฟเนี่ยก็ 25 บาทเองนะคะ แล้วก็เวลาที่ออกจากชานชาลาเนี่ยค่อนข้างจะต่างกัน ทำให้เราสามารถยืดหยุ่นได้นะ ใครที่ไปขึ้นที่หัวลำโพงไม่ทันเนี่ย ก็สามารถมาขึ้นที่ธนบุรีได้นะคะ หัวลำโพงจะออกที่ 6:30 ส่วนธนบุรีเนี่ยจะออกประมาณ 7:50 ค่ะส่วนใครที่ยังไม่ได้ทานอะไรมานะคะ ข้างหน้าสถานีรถไฟเนี่ยก็จะมีตลาดอยู่นะคะทุกคน มีพวกอาหารเช้า กาแฟร้อน กาแฟเย็นให้เราได้เลือกสรรกันนะคะ เรียกได้ว่าเราจะท้องอิ่มก่อนออกเดินทางแน่นอนค่ะค่ะ หลังจากที่เรานั่งรอมาสักพักนะคะ เวลา 7:50 เนี่ย รถไฟก็เริ่มออกจากชานชาลาค่ะทุกคน บรรยากาศในรถไฟเนี่ยก็ถือว่าดีเลยนะคะ ลมพัดเข้ามาสดชื่นดีค่ะ แล้ววันนั้นเนี่ยก็มีฝนตกปรอยๆด้วยนะคะ ยิ่งทำให้รู้สึกดีเวลาที่เราได้ให้เวลากับตัวเองมากขึ้น ได้มองผู้คนรอบข้างมากขึ้น ได้สูดอากาศสดชื่น อากาศบริสุทธิ์ เหมือนเราได้วางเรื่องทุกอย่างรอบๆตัวลง แล้วก็ได้กลับมาเป็นตัวเองอีกครั้งหนึ่งค่ะ ระหว่างทางเนี่ยก็จะมีวิวสวยๆเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เรียกได้ว่า 4 ชั่วโมงจากกรุงเทพถึงกาญจนบุรีเนี่ย ทุกๆคนนะคะจะได้สัมผัสกับธรรมชาติแล้วก็อากาศดีๆกันแบบจุใจแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่เที่ยวสำคัญๆนะคะ อย่างเช่นสะพานข้ามแม่น้ำแคว สถานีถ้ำกระแส รวมไปถึงสถานที่ยอดฮิตของเรานะคะ นั่นก็คือสะพานสายมรณะนั่นเองนะคะ ใครที่อยากจะได้วิวแบบนี้นะคะ ตอนขึ้นมานั่งบนรถไฟนะ แนะนำให้นั่งด้านที่ติดกับสถานีนะคะ ถ้านั่งอีกด้านเนี่ยจะเป็นถ้ำกระแสแทนนะ ตอนนี้นะคะเรากำลังมุ่งหน้าไปสู่สถานีน้ำตกนะ เพื่อไปน้ำตกไทรโยคน้อยค่ะ นั่งไปแล้วเนี่ยก็ทำให้ขิมนึกถึงเพลงโปรดเพลงหนึ่งที่ขิมชอบฟัง The Night ของ Avicii ที่บอกว่า วันหนึ่งเราจะทิ้งโลกนี้ไว้ข้างหลัง เพราะฉะนั้นจงใช้ชีวิตในแบบที่เราจะจดจำค่ะ
ทุกคนคะน้ำตกเงย <laughs> อุ้ยน่ารักจัง เดี๋ยวกลับไปดูกัน <laughs> นี่ สวยนะน่ารักมาก น้ำตกกันมาแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะกลับเข้าเมืองกันนะคะ เนื่องจากฝนตกนะคะ มาทริปในตอนที่แบบพายุเข้าพอดีเลยอะ <laughs> แต่ก็คิดในแง่ดีนะคะ มันสดชื่นดี ฝนตกอะไรเงี้ย แล้วก็เดินเหมือนแบบกลับไปเป็นตอนเด็กๆที่แบบว่า พอฝนตกเราก็ออกมาเล่นน้ำฝนหน้าบ้านอะไรเงี้ย <laughs> แต่มันก็สนุก มันก็สนุก มันก็สวยนะคะ นี่น้ำตกน้อย เดี๋ยวจะหารถกลับเข้าไปในเมืองนะ เพื่อไปเข้าที่พักนะคะทุกคน อันนี้ขิมพักเป็นเขาเรียกว่าไงนะโฮมสเตย์ใช่ไหมที่แบบว่าแบบห้องนึงพักหลายๆคนอะไรเงี้ยค่ะ เป็นการประหยัดงบเนาะเวลาเราเที่ยวคนเดียวอะไรเงี้ยเราก็พักโฮมสเตย์ก็ได้ แล้วข้างล่างโฮมสเตย์เนี่ยมันเป็นคาเฟ่ด้วย คือมันสวยมากไง แล้วก็แบบเดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปดูโฮมสเตย์ของเรานะคะ ทุกคน คนเริ่มมาแล้วค่ะ เมื่อกี้ฝนตกหนักมากเลยนะคะ ไปพักผ่อนก่อนค่ะ ไปพักผ่อนกัน เจอกันที่โฮมสเตย์ค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ โดยวิธีการของเรานะคะ ก็คือเราจะนั่งรถเมล์หวานเย็นของกาญจนบุรีเนี่ยกลับเข้าตัวเมืองค่ะ เราสามารถนั่งรอรถเมล์ตรงหน้าป้ายน้ำตกได้เลยนะคะ โดยรถเมล์1คันเนี่ยจะมาทุกๆ40นาทีโดยประมาณค่ะ ถือว่าก็นั่งรออยู่นานเลยนะ แต่ว่าก็ถือว่าคุ้มค่าค่ะ เพราะว่าราคาจากน้ำตกกลับเข้าตัวเมืองเนี่ยก็ตกอยู่ที่ประมาณ40บาทเท่านั้นเอง เราสามารถเหมารถกลับเข้าเมืองได้นะคะ แต่ว่ามันจะแพงกว่ามาก นั่งๆนอนๆแป๊บเดียวก็ถึงตัวเมืองแล้วค่ะ แล้วก็ดีที่ที่พักของขิมเนี่ยอยู่ติดถนนใหญ่ ก็เลยนั่งตรงยาวถึงที่พักได้เลย ค่ะ และนี่ก็คือที่พักของเรานะคะ Westory Design Postel ค่ะ โดย Westory เนี่ยเป็น Postel ที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองกาญจนบุรีนะคะ ติดกับสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองต่างๆ รวมถึงตลาดนัดกลางคืน แล้วก็แหล่งของกินมากมายเลย ถือว่าเป็น Postel ที่ตกแต่งได้โมเดิร์นสวยงาม มีมุมน่ารักๆให้นั่งพักผ่อน รวมถึงมีคาเฟ่แล้วก็บรรยากาศดีๆให้นั่งชิลกันได้อีกด้วยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราทำการเช็คอินแล้วนะคะ ขิมก็ได้ห้องพักเป็นห้อง B203 ค่ะ เดินขึ้นมาแค่ชั้นเดียวเองค่ะ บรรยากาศรอบๆเนี่ยก็ดูตกแต่งสวยงามสบายตามากเลยนะคะ แล้วก็มีโซนนั่งเล่นหน้าห้องด้วยค่ะ น่ารักมากเลย ตอนแรกจุดประสงค์ที่จะมาพัก Postel เนี่ย เพราะว่าจะได้อุ่นใจนะคะ ที่ได้มีคนอื่นอยู่ด้วย จริงๆไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ <laughs> คือขิมกลัวผีค่ะทุกคน คือกลัวว่าแบบมานอนโรงแรมคนเดียวเราจะแจ็คพอตแตกอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยมานอน Postel ดีกว่า แต่ปรากฏว่ามาถึงแล้วก็ไม่มีใครมาพักเพิ่มอยู่ดีนะคะ ขิมก็ต้องนอนคนเดียวอยู่ดีค่ะ แต่ว่าถ้ามองในแง่ดีเนี่ยคือเราก็ได้ที่พักในราคาถูกลงนะคะ แล้วก็ได้มีความส่วนตัวมากเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ก็ถือว่าเป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งไปค่ะทุกคน หลังจากที่เราได้นั่งพักผ่อนหย่อนขากันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะออกไปหาอะไรกินกันแล้วค่ะทุกคน เยี่ยมยอดมากเลยนะคะ และสถานที่เราจะไปเนี่ยก็คือตลาดนัดปากแพรกนั่นเองค่ะ โดยตลาดนัดปากแพรกเนี่ยเป็นตลาดยอดนิยมของชาวกาญจนบุรีเลยนะคะ ตลาดจะเปิดทุกๆวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ ปกติที่ตลาดจะมีของกินเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าด้วยความที่ทริปของขิมเนี่ยเป็นทริปชุ่มฉ่ำฝน พ่อค้าแม่ค้าก็เลยมาขายของน้อยค่ะ แต่ว่าแค่นี้เนี่ยขิมก็มีของติดไม้ติดมือกลับที่พักไปเยอะแล้วค่ะทุกคน หลังจากที่เดินตลาดนัดปากแพรกเสร็จแล้วนะคะ ขิมก็นั่งพี่วินมอเตอร์ไซค์นะคะ มาที่อีกตลาดหนึ่งที่นิยมไม่แพ้กันเลยนะคะ นั่นก็คือตลาดนัด JJ กาญจนบุรีนั่นเองค่ะทุกคน ที่นี่เนี่ยก็จะมีของกินมากมายขายนะคะ รวมถึงเสื้อผ้าแฟชั่นต่างๆด้วยนะคะ ใครที่ไปตลาดนัดปากแพรกมาแล้วเนี่ยก็อย่าลืมแวะมาที่ตลาดนัด JJ กาญจนบุรีด้วยนะคะทุกคน ขอกระซิบนิดนึงค่ะว่าที่นี่เนี่ยหม่าล่าแล้วก็ยำอร่อยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ของกินของเรามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เรียกได้ว่าเป็นมื้อที่อิ่มอร่อยแล้วก็ราคาสบายกระเป๋าอีกมื้อนึงเลยค่ะ และทางที่พักเนี่ยก็น่ารักมากด้วยนะคะ ให้เราสามารถมานั่งกินตรงคาเฟ่ข้างล่างได้เลย แถมยังให้คำแนะนำเกี่ยวกับรถเช่าด้วยค่ะ วันพรุ่งนี้เนี่ยขิมจะเช่ารถนะคะ เพื่อไปตระเวนกาญจนบุรีกันค่ะทุกคน แล้วก็จะทำ vlog อีก vlog หนึ่งนะคะ ที่รวบรวมเกี่ยวกับคาเฟ่น่านั่งห้ามพลาดของกาญจนบุรีค่ะ ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถตามไปดูได้นะ เดี๋ยวขิมจะลงคลิปหลังจากคลิปนี้ไม่นานค่ะ มีแต่ที่น่ารักน่ารักสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน สำหรับทริปนั่งรถไฟไปกาญ1วันก็ต้องสิ้นสุดลงตรงนี้ก่อนนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะรู้สึกสนุกไปกับเรานะ ต้องขอบอกเลยว่าการมาเที่ยวคนเดียวมันดีมากจริงๆค่ะ ได้ทำอะไรใหม่ๆ ได้รู้จักตัวเองมากขึ้น ถ้ามีโอกาสเพื่อนๆก็ลองแพ็คกระเป๋าแล้วออกไปเที่ยวกันบ้างนะคะ อย่าลืมให้เวลากับตัวเองบ้างนะ เพราะชีวิตนี้มันสั้น แต่โลกนี้มันกว้าง แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ